การเก็บสิ่งส่งตรวจส่งแล็บกลาง พยาธิวิทยาคลินิก สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลหน่วยงาน ห้องเจาะเลือด หรือบริการพยาธิวิทยา งานพยาธิวิทยานิติเวชและบริการโลหิต สถานที่ตั้ง อาคารโรงพยาบาลชั้น สอง และชั้น สาม โซนดี การเปิดให้บริการสำหรับห้องเจาะเลือดชั้น สอง ติดต่อได้ที่เบอร์โทร หกสองเจ็ดสาม เปิดให้บริการวันปกติ เจ็ดโมงถึงสองทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ จะเปิดให้บริการที่ เจ็ดโมงถึงบ่ายสาม หากจะส่งคนไข้มาเจาะเลือดหลัง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือทุ่มครึ่ง ให้ติดต่อโทรแจ้งก่อนทุกครั้ง ห้องเจาะเลือดชั้น สาม ติดต่อ หกสองเจ็ดสอง เปิดให้บริการวันปกติ เจ็ดโมงถึงบ่ายสาม ข้อมูลหน่วยงานในส่วนของห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยา หน่วยพยาธิวิทยาคลินิก และบริการพยาธิ งานพยาธิวิทยานิติเวชและบริการโลหิต สถานที่ตั้ง อาคารโรงพยาบาลชั้นหนึ่งโซนดี เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ แผนกโลหิตวิทยา ติดต่อ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ แผนกเคมีคลินิก ภูมิคุ้มกันวิทยา และไวรัสวิทยา ติดต่อ หกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แผนกจุลทรรศนศาสตร์คลินิก ติดต่อ หกหนึ่งหนึ่งแปด แผนกจุลชีววิทยา หรือห้องแบคทีเรีย โทร ติดต่อ หกหนึ่งหนึ่งเก้า แผนกอณูชีวโมเลกุล ห้องแลบโควิด ติดต่อ หกเจ็ดสี่หนึ่ง หน่วยเวชศาสตร์บริการโลหิต ห้องปฏิบัติการคลังเลือด หรือบัตรแบงค์ ติดต่อ หกหนึ่งหนึ่งหก หรือ หกหนึ่งสองศูนย์ หน่วยบริการพยาธิวิทยา จุดรับสิ่งส่งตรวจ หรือบริการเอาท์แลบ ติดต่อ หกหนึ่งหนึ่งห้า หรือ หนึ่งสองศูนย์แปด สถานที่ติดต่อสำหรับเบิกภาชนะเก็บสิ่งส่งตรวจ ที่แรก ซี เอส เอส ดี หรือเวชภัณฑ์ปลอดเชื้อ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ หกหกศูนย์เก้า อุปกรณ์ที่สามารถเบิกได้แก่ ขวดปราศจากเชื้อ หรือ Sterile Bottle Heparin syringe สำหรับตรวจ blood gas และ Heparin capillary สำหรับตรวจ hematocrit ห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยา เบอร์ติดต่อ หนึ่งสองศูนย์แปด จะใช้สำหรับเบิก Stuart Transport Media และ swab ด้านไวรัสวิทยา ได้แก่ Nasal Swab ซึ่งเป็น swab ก้านแข็ง Nasopharyngeal Swab ซึ่งเป็น swab ก้านอ่อน และ Viral Transport Medium หรือเรียกย่อๆว่า วี ที เอ็ม หรือ ยู ที เอ็ม โดยทางแผนกสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มการขอเบิกได้จาก ดี ซี ซี ออนไลน์ แบบฟอร์มนี้เป็นแบบฟอร์มการเบิก Stuart Transport Media โดยหน่วยงานที่ขอเบิก ต้องระบุวันที่ หน่วยงาน ชื่อสกุลของผู้ผู้เบิกของ และผู้รับของ สำหรับการขอเบิกสวอบด้านไวรัสวิทยา ทางแผนกที่ขอเบิก สามารถเลือกรายการตรวจ และระบุจำนวนสวอบที่ต้องการหลังรายการตรวจนั้นๆ จากนั้นระบุชื่อแผนกของผู้ขอเบิก และวันที่เบิก สุดท้าย ห้องเจาะเลือดชั้นสอง ติดต่อได้ที่ หกสองเจ็ดสาม อุปกรณ์ที่สามารถเบิกได้คือ ขวดฮีโมคัลเจอร์ หลอดเลือด กระป๋องปัสสาวะ กระป๋องอุจจาระ แกลลอนปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระป๋องปราศจากเชื้อ โดยสามารถส่งใบเบิกได้ทุกวันพุธ และรับของได้ทุกวันศุกร์ กรณีต้องการเบิกด่วน ให้ติดต่อห้องเจาะเลือดก่อนส่งใบเบิก หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถาม หกสองเจ็ดสาม ภาชนะเก็บสิ่งส่งตรวจประเภทเลือด ไขกระดูก สารน้ำ หรือเรียกง่ายๆว่า ขวดฮีโมคัลเจอร์ ซึ่งขวดฮีโมคัลเจอร์มีหลายประเภทคือ ขวด anaerobe hemoculture สำหรับผู้ใหญ่ ขวด anaerobe hemoculture สำหรับเด็ก ขวดฮีโมคัลเจอร์สำหรับเชื้อราและ ที บี ขวด anaerobe สำหรับเชื้อที่ไม่ต้องการออกซิเจน โดยขวดนี้จะมีความพิเศษคือ จะต้องโทรแจ้งห้องแบคทีเรียก่อนใช้ สาม วัน โดยรายละเอียดสามารถศึกษาได้ที่คลิปวิดีโอการเก็บสิ่งส่งตรวจทางจุลชีววิทยา ลำดับการเจาะเลือด เพื่อให้ได้ผลที่ถูกต้อง จะต้องหลีกเลี่ยงการเจาะข้างให้สารน้ำ สารเคมี หรือยา และลำดับการเจาะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฮีโมคัลเจอร์ สอง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ โซเดียมซิเตรต ซึ่งเป็นหลอดเลือดฝาสีฟ้า สาม Clot Activator ฝาสีแดง สี่ เฮปาริน ฝาสีเขียว ห้า อี ดี ที เอ ฝาสีม่วง และสุดท้าย โซเดียมฟลูออไรด์ ฝาสีเทา โดยหลังจากเจาะเลือดจะต้อง mix หลอดเลือดพลิกกลับไปมา สิบ ครั้ง เพื่อผสมเลือดกับสารกันเลือดแข็งให้เข้ากัน และห้ามเทเลือดจากอีกหลอดเลือดหนึ่งไปอีกหลอดเลือดหนึ่ง เพราะสารกันเลือดแข็งที่ปนมาอาจมีผลต่อการทดสอบบางตัวได้ สำหรับหลอดเลือดสีฟ้าจะต้องเจาะให้ถึงขีดที่กำหนดเท่านั้น ห้ามมากหรือน้อยจนเกินไป เพราะทำให้มีผลต่อการทดสอบการแข็งตัวของเลือดได้ ทิวซิเตต หรือทิวที่มีฝาสีฟ้า จะต้องเจาะให้ถึงขีดที่กำหนดเท่านั้น โดยที่ข้างหลอดจะมีขีดกำกับไว้ อย่าให้ปริมาณเลือดมากหรือน้อยจนเกินไป สำหรับหลอดเลือดซิเตตจะมีอยู่ สอง ขนาดคือ สองมิลลิลิตร และ ห้ามิลลิลิตร สำหรับผู้ป่วยที่เจาะยากหรือผู้ป่วยเด็ก สามารถเลือกใช้หลอดขนาด สองมิลลิลิตร ได้ แต่ต้องเจาะให้ถึงขีดที่กำหนดเท่านั้น การทดสอบ อี เอส อาร์ จะใช้หลอดเลือดที่มีสารกันเลือดแข็งชนิด อี ดี ที เอ ขนาด สามมิลลิลิตร การเจาะเลือดจะต้องเจาะให้ถึงขีดที่กำหนดเท่านั้น ห้ามให้ปริมาณเลือดมากหรือน้อยจนเกินไป โดยทางห้องปฏิบัติการได้มีการแจกการ์ดไฟล์ไปตามหน่วยงานต่างๆแล้ว สามารถใช้เทียบระดับเลือดกับการ์ดไฟล์ได้เลย หากหน่วยงานไหนยังไม่ได้การ์ดไฟล์ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ กรณีผู้ป่วยเด็กหรือผู้ป่วยเจาะยาก สามารถส่งตรวจ ซี อาร์ พี แทนการทดสอบ อี เอส อาร์ ได้ หลอดเลือดเล็กที่มีให้บริการสำหรับผู้ป่วยเด็กหรือผู้ป่วยเจาะยาก ชนิดแรก Microtube Cord Blood ขนาด หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร จะต้องเจาะเลือดให้ได้อย่างน้อย ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร หากมีการทดสอบเยอะในหนึ่งออเดอร์ อาจทำให้เลือดไม่เพียงพอต่อการทดสอบ แนะนำให้เจาะเก็บปริมาณที่เยอะขึ้น หรือสั่งการทดสอบไม่ควรเกิน สาม การทดสอบต่อหนึ่งหลอด สำหรับ Microtube Cord Blood ผลอาจออกล่าช้าได้ เนื่องจากหลอดเลือดไม่มีสารเร่งการแข็งตัว ต้องรอให้เลือดคลอตก่อน ถึงจะเริ่มทำการปั่นและตรวจวิเคราะห์ได้ ต่อมาเป็นชนิด อี ดี ที เอ ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร และโซเดียมฟลูออไรด์ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร สามารถรองรับเลือดได้มากสุด ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร เจาะให้ถึงขีดที่กำหนดไว้ เมื่อเจาะเลือดเสร็จแล้วให้มิกหลอดเลือดกลับไปมาทันที เพื่อป้องกันการคลอต การติดสติกเกอร์แล็บ จะต้องติดสติกเกอร์แล็บเป็นแนวตั้งตรง ให้เลขแล็บ เอส ไอ ดี อยู่ด้านบนของหลอด ไม่ม้วนเกลียว ไม่กลับหัว สติกเกอร์บาร์โค้ดต้องชัดเจน เห็นข้อมูลผู้ป่วยครบถ้วน สำหรับ citrate tube ห้ามติดสติกเกอร์ทับขีดบอกระดับเลือด เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบปริมาณเลือดได้เวลาเก็บสิ่งส่งตรวจ สำหรับการติดสติกเกอร์แล็บของหลอดเลือด microtube ควรติดสติกเกอร์ข้อมูลบ่งชี้ผู้ป่วยบนหลอดก่อน จากนั้นให้ติดสติกเกอร์แล็บที่ต้องการตรวจทั้งหมดบนถุงซิป สำหรับการติดสติกเกอร์เพื่อส่งตรวจ test hematocrit จะต้องติดสติกเกอร์แล็บบนถุงซิป หรือใส่มาในถุงซิป ห้ามติดสติกเกอร์แล็บติดกับ capillary tube โดยตรง เพราะจะทำให้ทำการทดสอบไม่ได้ และทำให้หลอดเลือดแตกได้ เมื่อเจาะเลือดเสร็จ ต้องอุดดินน้ำมันให้แน่น เพื่อป้องกันเลือดซึมออกมา ทางหน่วยงานสามารถเจาะหลอด อี ดี ที เอ แทน capillary tube ได้ในการทดสอบ hematocrit การเก็บปัสสาวะสำหรับการทดสอบ Urinalysis Pregnancy Test Urine Chemistry ควรเก็บเป็น midstream urine หรือเก็บปัสสาวะช่วงกลาง อย่างน้อยปริมาณ สิบ มิลลิลิตร สำหรับการทดสอบ Urinalysis ต้องส่งไม่เกิน สอง ชั่วโมงหลังจากการเก็บปัสสาวะ ห้ามใช้ภาชนะนี้ในการส่ง Urine Culture เพราะไม่ใช่ขวด sterile สำหรับแกลลอนปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งแบบทึบแสงและไม่ทึบแสง มีขนาด สาม ลิตร และ ห้า ลิตร มีทั้งแบบมีกรดไฮโดรคลอริกและไม่มีไฮโดรคลอริก สามารถเบิกภาชนะนี้ได้ที่ห้องเจาะเลือดชั้น สอง การเลือกใช้ภาชนะให้เหมาะสมกับการทดสอบ สามารถค้นหาข้อมูลได้จากคู่มือแล็บออนไลน์ การเตรียมตัวผู้ป่วยและการเก็บสิ่งส่งตรวจปัสสาวะ midstream urine ขั้นตอนแรก ล้างมือให้สะอาด จากนั้นเตรียมภาชนะเก็บสิ่งส่งตรวจ ต่อมาทำความสะอาดอวัยวะเพศก่อนการเก็บสิ่งส่งตรวจ ด้านการเก็บปัสสาวะ ให้ปัสสาวะทิ้งไปก่อน การเก็บสิ่งส่งตรวจที่เป็น ซี เอส เอฟ จะเก็บในขวดปราศจากเชื้อ อย่างน้อย หนึ่ง มิลลิลิตร นำส่งทันที ห้ามแช่เย็น เพราะมีผลต่อบางการทดสอบเช่น Culture หากมีการสั่งหลายการทดสอบ ควรเก็บแยกขวดเพื่อความถูกต้องของผลการทดสอบ โดยขวดแรกที่เก็บควรเป็นการทดสอบทางเคมีคลินิกและภูมิคุ้มกันวิทยา ขวดที่สองสำหรับส่งตรวจเพาะเชื้อทางจุลชีววิทยา และขวดสุดท้ายเก็บส่งตรวจ cell count and differential การเก็บสิ่งส่งตรวจสำหรับการทดสอบ blood gas จะใช้เป็น heparin syringe ควร mix เลือดกลับไปมาเพื่อป้องกันการ clot ห้ามมีฟอง ควรระบุเวลาเก็บสิ่งส่งตรวจ นำส่งทันที พร้อมน้ำแข็งทุกครั้ง และห้ามส่งเกิน สามสิบ นาทีหลังจากเก็บสิ่งส่งตรวจ การทดสอบที่สามารถทำได้ ได้แก่ blood gas แลคเตต ไอโอไนซ์แคลเซียม คีโตน เมทฮีโมโกลบิน สามารถเพิ่มการทดสอบแลคเตตได้ โดยคีย์แลบเพิ่มจาก blood gas สามารถเพิ่มได้ภายในระยะ สามสิบ นาทีหลังจากห้องแลบได้รับสิ่งส่งตรวจ การเก็บสิ่งส่งตรวจประเภท heparin tube จะใช้สำหรับการทดสอบแลคเตต ไอโอไนซ์แคลเซียม คีโตน เมทฮีโมโกลบิน นำส่งทันทีพร้อมน้ำแข็งทุกครั้ง และระบุเวลาเจาะที่หลอดเลือด ห้ามเจาะเก็บ blood gas ใน tube นี้เด็ดขาด การเก็บสิ่งส่งตรวจประเภท Capillary Tube สำหรับการทดสอบฮีมาโตคริต จะต้องใช้ Heparin Capillary Tube ที่มีแถบสีแดงเท่านั้น ห้ามเจาะใส่แถบสีน้ำเงินเด็ดขาด เนื่องจากไม่มีสารกันเลือดแข็ง ปริมาณที่เจาะได้ควรได้ สองในสาม ของ Capillary Tube และห้ามมีฟองอากาศ ภาชนะในการเก็บสิ่งส่งตรวจประเภท swab ประเภทแรก Nasal หรือ Throat Swab จะใช้สำหรับการทดสอบอินฟลูเอนซ่า A และ B ในผู้ป่วยอายุมากกว่า สิบ ปี ประเภทต่อมา Nasopharyngeal Swab จะใช้สำหรับการทดสอบ อาร์ วี สี่ หรือก็คือ อินฟลูเอนซ่า A และ B อาร์ เอส วี อะดีโนไวรัส และการทดสอบ อินฟลูเอนซ่า A และ B ในผู้ป่วยอายุน้อยกว่า สิบ หรือเท่ากับ สิบ ปี ไม่สามารถเพิ่มแลบไวรัสได้ และการเก็บไม่ควรมีเลือดปน เพราะจะมีผลต่อการทดสอบ สำหรับสิ่งส่งตรวจที่มาจาก Upper Respiratory Tract จะมีอุปกรณ์ในการเก็บอยู่ สอง ชนิดคือ Nasopharyngeal Swab ซึ่งต้องแหย่ให้ลึกถึง Nasopharynx และ Nasal หรือ Throat Swab ซึ่งสามารถส่งตรวจได้ สอง แบบ หากเป็น In Lab สามารถนำส่งได้ทันที แต่ถ้าหากเป็น Out Lab ส่งตรวจที่รามาพญาไท swab นั้นจะต้องใส่ Universal Transport Medium หรือ ยู ที เอ็ม การส่งตรวจสำหรับผู้ป่วยโควิดหรือ พี ยู ไอ ที่ห้องปฏิบัติการ หากไม่ใช่สิ่งส่งตรวจจากทางเดินหายใจหรือ feces สามารถส่งได้เหมือนสิ่งส่งตรวจทั่วไป ห้องปฏิบัติการรับทำทุกการทดสอบยกเว้น Fecal Examination และ Fecal Occult Blood สำหรับการทดสอบ Urinalysis จะออกผลจากเครื่องอัตโนมัติเท่านั้น ไม่ได้ดูตะกอนปัสสาวะจากกล้องจุลทรรศน์ สำหรับ Hemoculture และ Aerobe Culture รับทำในสิ่งส่งตรวจทุกชนิด การทดสอบ Blood Group Cross Matching ทำได้ปกติ สิ่งส่งตรวจจากทางเดินหายใจ เช่น บี เอ แอล ไม่รับทำ Breath Examination Swab Influenza และ อาร์ เอส วี ในผู้ป่วยที่ยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่าเป็นโควิด สามารถส่งพร้อมได้กับการส่งตรวจโควิด และให้เก็บสิ่งส่งตรวจเหมือนผู้ป่วยโควิด ซึ่งจะบอกรายละเอียดในหน้าถัดไป การทดสอบ Cell Count and Differential จาก Body Fluid จะออกผลอัตโนมัติจากเครื่องอัตโนมัติโดยตรง ให้เก็บใส่หลอดเลือด อี ดี ที เอ ขนาด สามมิลลิลิตร เสมอ กรณีส่งตรวจ SARS-CoV อาร์ ที พี ซี อาร์ พร้อมกับ Swab Influenza อาร์ เอส วี สามารถเก็บ swab หนึ่งชิ้น ลงใน ยู ที เอ็ม หนึ่ง tube เพื่อทำการทดสอบพร้อมกันได้ ผลอาจจะออกล่าช้าเพราะออกตามรอบ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ หกเจ็ดสี่หนึ่ง การส่ง swab เพื่อตรวจโควิด สิบเก้า อินฟลูเอนซ่า หรือ อาร์ เอส วี ในผู้ป่วยโควิด หรือผู้ป่วยที่อาจสงสัยเป็นโควิด มีข้อปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ติดสติกเกอร์แล็บที่หลอด วี ที เอ็ม สอง ใส่ nasopharyngeal swab หนึ่งไม้ แล้วปิดฝาหลอดให้แน่น สาม พันพาราฟิล์มที่หลอด วี ที เอ็ม และพลิกดูว่ามีของเหลวหกออกมาหรือไม่ สี่ ใส่หลอด วี ที เอ็ม ในถุงซิปล็อกเล็กหนึ่งชั้น ห้า ติดสติกเกอร์แล็บที่หลอดฝาสีฟ้า หก ใส่หลอด วี ที เอ็ม จากข้อ สี่ ในหลอดฝาสีฟ้าที่ติดสติกเกอร์แล็บเรียบร้อยแล้ว เจ็ด นำหลอดฝาสีฟ้าใส่ถุงซิปล็อกใหญ่หนึ่งชั้น แปด บรรจุในภาชนะควบคุมความเย็นที่ห้องปฏิบัติการเตรียมให้ และนำส่งห้องปฏิบัติการทันที ในกรณีที่มีข้อสงสัยหรือพบปัญหาเกี่ยวกับรหัสการทดสอบ การเจาะเลือด Turnaround Time สามารถดูได้จากคู่มือโปรแกรมแล็บออนไลน์ ทางแผนกไหนไม่มีโปรแกรมนี้ สามารถติดต่อได้ที่หน่วยงานสารสนเทศ เพื่อขอติดตั้งโปรแกรม อันนี้เป็นหน้าตาของคู่มือแลบออนไลน์ สามารถค้นหาได้จากรหัสทดสอบ หรือพิมพ์ชื่อการทดสอบแล้วกดค้นหา ข้อมูลที่ต้องการจะขึ้นมา สามารถเห็นข้อมูลทั้งหมดโดยกดที่ข้อมูลตรงรายละเอียด ข้อมูลสำคัญทั้งหมดจะขึ้นแสดง เช่น รหัสบริการ ชื่อการทดสอบ ชนิดสิ่งส่งตรวจ เบอร์ที่สามารถติดต่อได้ Turnaround Time หรือราคา บางการทดสอบต้องมีเอกสารแนบ สามารถกดลิงก์ตรงช่องลิงก์เอกสาร จะมีเอกสารขึ้นมาให้พิมพ์ สามารถพิมพ์ออกมาแล้วกดข้อมูล จากนั้นนำส่งพร้อมสิ่งส่งตรวจ สถานะการทดสอบจากระบบ เอช ไอ เอส จะมีประโยชน์ช่วยในการติดตามสถานะสิ่งส่งตรวจได้ โดยสถานะมีดังนี้ เมื่อแพทย์สั่งรายการตรวจในระบบ เอช ไอ เอส จะขึ้นสถานะว่าร้องขอทำแลบ ต่อมาพยาบาลพิมพ์สติกเกอร์สำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจ จะขึ้นสถานะพิมพ์สติกเกอร์แล้ว เมื่อพยาบาลเจาะเลือดเสร็จแล้ว จะสแกนสติกเกอร์เข้าระบบ เอช ไอ เอส สถานะจะถูกเปลี่ยนเป็นเก็บสติกเกอร์เสร็จสิ้น การสแกนบาร์โค้ดหลังเก็บสิ่งส่งตรวจ จะต้องสแกนหลังเก็บสิ่งส่งตรวจเท่านั้น ห้ามสแกนก่อนเก็บ เนื่องจากเวลาการเก็บมีผลต่อการทดสอบบางการทดสอบเช่น ยูรินาไลซิส เมื่อ specimen เดินทางมาถึงห้องแลบ Specimen Center จะเป็นผู้รับแลบ สถานะทาง เอช ไอ เอส จะเปลี่ยนเป็น Specimen Center ได้รับแลบแล้ว แลบตรวจรับ specimen เข้าระบบ แอล ไอ เอส หรือระบบของห้องปฏิบัติการ สถานะจะเปลี่ยนเป็น แลบได้รับ specimen และนักเทคนิคการแพทย์จะทำการออกผล เข้าสู่ระบบ เอช ไอ เอส สถานะทาง เอช ไอ เอส จะเปลี่ยนเป็นรายงานผลแล้ว ในกรณีที่สิ่งส่งตรวจไม่เหมาะสม จะส่งผลต่อการทดสอบ ทำให้ผลการทดสอบที่ได้ไม่ถูกต้อง ห้องปฏิบัติการจึงจำเป็นต้องปฏิเสธสิ่งส่งตรวจ เพื่อให้ได้ผลแลบถูกต้อง ถูกคน เกณฑ์การปฏิเสธสิ่งส่งตรวจมีดังนี้ หนึ่ง ไม่ระบุชื่อผู้ป่วย เจาะเลือดผิดคน สอง specimen หาย สาม ไม่มีสิ่งส่งตรวจ หรือไม่มีรายการตรวจ แต่มีสิ่งส่งตรวจ สี่ ขอยกเลิกการสั่งตรวจ ห้า specimen ไม่เหมาะสม เช่น ไม่แช่น้ำแข็ง ส่งเกินเวลา ไม่ใส่ถุงสีชา ลืมเก็บปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก ชนิดสิ่งส่งตรวจไม่ถูกต้อง เช่น เก็บ urine culture ใส่กระป๋องปัสสาวะสีเหลืองซึ่งไม่ sterile เจ็ด สิ่งส่งตรวจหกเลอะเทอะหรือเสียหาย แปด สิ่งส่งตรวจไม่เพียงพอ เก้า สิ่งส่งตรวจไม่เหมาะสมแก่การตรวจวิเคราะห์ เช่น clot Hemolysis หรืออุจจาระที่มีกระดาษชำระเจือปน สิบเอ็ด สั่งรายการตรวจผิด สิบสอง ไม่สแกนสติกเกอร์ที่ภาชนะบรรจุหลังเก็บสิ่งส่งตรวจ สิบสาม specimen เกินเวลา สิบสี่ citrate ไม่ถึงปริมาตรที่กำหนด เมื่อมีการปฏิเสธสิ่งส่งตรวจ ทางแผนกสามารถใช้ lab number เดิมส่งได้เลย ไม่จำเป็นต้องคีย์แล็บใหม่ ระยะเวลาการรอคอยผล หรือ Turnaround Time จะนับเวลาตั้งแต่ห้องแล็บได้รับ specimen จนถึงเวลาการรายงานการทดสอบ การรายงานผลสามารถดูได้จาก เอช ไอ เอส โดยทางแผนกสามารถพิมพ์ใบรายงานผลได้เลย สำหรับผลการทดสอบ เอช ไอ วี หรือการทดสอบอื่น ๆ ที่ต้องการผลเป็นเอกสาร สามารถส่งแบบฟอร์มใบขอผลมาที่ห้องปฏิบัติการได้ โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้จาก ดี ซี ซี ออนไลน์ การดูผลสามารถดูได้จาก สอง ระบบคือ หนึ่ง เอช ไอ เอส สอง โปรแกรมขวดรูปชมพู่ หรือ ซี เอ็น เอ็ม ไอ Lab Result การขอสำเนาใบรายงานผล หน่วยผู้ป่วยสามารถพิมพ์ผล พี ดี เอฟ ได้จาก เอช ไอ เอส ยกเว้นการทดสอบบางการทดสอบ เช่น Anti เอช ไอ วี ทางแผนกจะต้องขอสำเนาใบรายงานผลมาที่ห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยา โดยกรอกคำขอในแบบฟอร์ม การขอสำเนาใบรายงานผลห้องปฏิบัติการพยาธิ สามารถดาวน์โหลดได้จาก ดี ซี ซี ออนไลน์ การขอสไลด์ ทางหน่วยงานที่ต้องการขอสไลด์ สามารถติดต่อเพื่อแจ้งขอสไลด์ได้ เช่น ขอ พี บี เอส Wright Stain Bone Marrow หรือ Gram Stain Modified Acid Fast Stain โดยติดต่อได้ที่เบอร์ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ หกหนึ่งหนึ่งเก้า หน่วยงานพิมพ์แบบฟอร์ม แบบการขอสไลด์ห้องปฏิบัติการ โดยสามารถดาวน์โหลดได้จาก ดี ซี ซี ออนไลน์ สำหรับการฝากย้อมสไลด์ เช่น Bone Marrow จะต้องคีย์รหัสการทดสอบ หนึ่งหนึ่งหกแปดสาม Slide Stain and Bone Marrow โดยขอย้อมได้ไม่เกิน หก แผ่นต่อการส่งตรวจ การเพิ่มแล็บในสิ่งส่งตรวจที่ส่งมาแล้วสำหรับ โอ พี ดี ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แพทย์สั่งแล็บเพิ่ม สอง พยาบาลแจ้งผู้ป่วยไปชำระเงิน สาม ผู้ป่วยชำระเงินแล้วกลับมาแจ้งพยาบาล สี่ พยาบาลโทรแจ้งกลับมาที่แล็บเรื่องการชำระเงิน ห้า ห้องแล็บรับเพิ่มแล็บ หากเพิ่มแล็บไม่ได้ พยาบาลต้องดำเนินการเก็บสิ่งส่งตรวจใหม่ กรณีที่เป็น ไอ พี ดี ในกรณีที่มีการเพิ่มแล็บ พยาบาลต้องติดต่อห้องแล็บก่อนว่าสามารถเพิ่มได้หรือไม่ และปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แพทย์สั่งแล็บ สอง พยาบาลพิมพ์สติกเกอร์แล็บที่จะเพิ่ม สาม รับเข้าระบบ ยิงบาร์โค้ดที่สติกเกอร์ แล็บยืนยันเก็บสิ่งส่งตรวจ สี่ กรอกแบบฟอร์มใบแนบนับสิ่งส่งตรวจและเอกสาร ห้า นำส่งสติกเกอร์แล็บพร้อมเอกสารในข้อ สี่ หก ห้องแล็บรับเพิ่มแล็บ ในกรณีที่เพิ่มไม่ได้จะต้องทำการเก็บสิ่งส่งตรวจใหม่ เมื่อพยาบาลส่งสติกเกอร์มาที่ห้องแล็บแล้ว Specimen Center จะรับสติกเกอร์เข้าระบบ และส่งเข้าห้องปฏิบัติการ นักเทคนิคการแพทย์จะรับสติกเกอร์บาร์โค้ดจาก Specimen Center และทำการทดสอบ การรายงานค่าวิกฤต ค่าวิกฤตเป็นค่าที่มีความสำคัญกับผู้ป่วย กรณีที่เกิดค่าวิกฤตขึ้น ห้องแล็บจะมีการโทรแจ้งค่าวิกฤตกับทางพยาบาล ขอทราบชื่อพยาบาลและแผนกที่แจ้งค่าวิกฤตไป จากนั้นทำการทดสอบซ้ำโดยใช้สิ่งส่งตรวจเดิม และรายงานผลเข้าระบบ เอช ไอ เอส กรณีที่คนไข้มีการกลับบ้านหรือ Refer out ห้องแล็บจะโทรแจ้งค่าวิกฤตกับแพทย์ จากนั้นทำการทดสอบซ้ำโดยใช้สิ่งส่งตรวจเดิม และรายงานผลเข้าระบบ เอช ไอ เอส ขอบคุณค่ะ